คลิปนี้เป็นการสอนด้วยจิตอาสาเพื่อให้ความรู้แก่น้องๆ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ข้อที่ห้า ข้อใดเป็นความคิดเห็นทั้งสองข้อความ ในส่วนของความหมายของข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น น้องๆสามารถดูได้จากที่พี่เขียนไว้ให้ข้างๆเลยค่ะ ข้อกอไก่ ราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยให้ข้อมูลว่าเครื่องดื่มชาเขียวอันตรายต่อร่างกายเด็ก ข้อนี้ถือเป็นข้อเท็จจริงค่ะ เพราะว่าสามารถพิสูจน์ได้และมีความน่าเชื่อถือมากพอค่ะ ข้อขอไข่ เครื่องดื่มชาเขียวส่งผลกระทบต่อร่างกายในเรื่องการกระตุ้นระบบประสาทและการทำงานของหัวใจ ข้อนี้ถือเป็นข้อเท็จจริงค่ะ เพราะว่าสามารถเชื่อสามารถเชื่อถือได้และพิสูจน์ได้ และไม่มีความเห็นของผู้ส่งสารค่ะ ข้อคอควาย ในชาเขียวหนึ่งถ้วยมีคาเฟอีน สามสิบถึงหกสิบ มิลลิกรัม ซึ่งมีผลทำให้นอนไม่หลับ หัวใจเต้นเร็ว จึงเป็นเครื่องดื่มที่ไม่เหมาะสำหรับเด็ก ข้อนี้ถือเป็นข้อคิดเห็นค่ะ เพราะว่ามีคำว่าจึงเป็นเครื่องดื่มที่ไม่เหมาะสำหรับเด็ก อาจไม่มีความน่าเชื่อถือมากพอและเป็นเพียงความคิดเห็นของผู้ส่งสารค่ะ ข้ององู เครื่องดื่มชาเขียวบางชนิดมีน้ำตาล หากกินน้ำตาลมากเกินไปอาจทำให้เป็นโรคอ้วน ข้อนี้ถือเป็นข้อคิดเห็นค่ะ เพราะว่าคำว่าอาจจะถือเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของผู้ส่งสารค่ะ ข้อที่ห้า จึงตอบข้อข้อสามค่ะ